สวัสดีครับอยู่กับผมราชันบอลเต็งนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานเมื่อคืนกันก่อนเลยครับ บอลเต็ง VIP ของเราเมื่อคืนนะครับ2ตัวเข้าไปทั้งคู่เลยครับคู่แรกนะครับในตุรกีซุปเปอร์ลีกครับกาลาตาสลายนะครับเอาชนะเคลิสเปอร์ไปได้6-0ครับคู่นี้ผมค่อนข้างมั่นใจกาลาตาสลายนะครับเลยต่อไปที่ 1.75 ครับจบเกมคู่นี้ก็บวกไปครับและคู่เป็นทางลาซิโอนะครับบุกไปเอาชนะสเปเซียได้3-0ครับคู่นี้นะครับทางหน้าช่องผมก็ให้นะครับต่อลาซิโอครึ่งลูกครับจบเกมคู่นี้ก็เฮรับทรัพย์ไปครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็บวกกันไป2บิลเลยนะครับก็ทดแทนของเมื่อวานที่เสียไปได้อยู่เยอะเลยครับก็ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านในกลุ่มด้วยนะครับสำหรับผลงานโดยรวมเราก็ยังบวกกันต่อเนื่องครับตามที่ทุกท่านเห็นตรงนี้ได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับสนใจจะรับทีเด็ดส่งตรงถึงมือถือทุกวันแบบนี้เนี่ย ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสมัครเข้ากลุ่ม VIP เป็นครอบครัวเดียวกันแบบฟรีๆได้เลยนะครับโดยแอดไปที่ @rbt1488 จำง่ายๆครับเพียงพิมพ์แอดนำหน้าตามด้วย rbt1488 หรือถ้าไม่ถนัดก็คลิกที่ลิงก์ที่แนบอยู่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับในกลุ่มเราครับมีบอลเต็งบอลสเต็ปเล่นกันทุกวันนำบอลสดเล่นกันทุกคู่การันตีทุกท่านได้มากกว่าเสียแน่นอนครับเราอยู่กันเป็นครอบครัวนะครับไม่มีเก็บรายเดือนไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆคนไหนนะครับอยู่กลุ่มอื่นแล้วยังเสียมากก็ได้นะครับลองเปิดใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรานะครับทุกท่านจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับและก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลกันในวันนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับทางช่อง YouTube Channel ราชันบอลเต็งกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่16เมษายน 2566 ครับวันนี้เรามีคู่ที่น่าสนใจมาฝากทุกท่านถึง6คู่อีกแล้วครับคู่แรกนะครับในศึกลาลิก้าสเปนครับจะเป็นทางด้านเกตาเฟ่เปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนาครับคู่ที่2นะครับจะเป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับเปิดบ้านพบกับอัลเมเรียในศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ที่3นะครับจะเป็นทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับคู่ที่4นะครับเป็นทางนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคู่ที่5นะครับจะเป็นทางด้านของโตริโน่นะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่าครับและคู่ที่6นะครับจะเป็นทางด้านของวัวบวกนะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นครับ คู่แรกครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ศึกลาลิก้าสเปนครับจะเป็นทางด้านเกตาเฟ่นะครับที่จะเปิดโคลิเซียมอัลฟอนโซเปเรสพบกับบาร์เซโลนาคู่นี้เตะกันในเวลา 3 ทุ่ม 15 ครับปัจจุบันเจ้าบ้านเกตาเฟ่อยู่อันดับที่15ครับแข่งไปแล้ว28นัดชนะไป7เสมอไป9แพ้ไป12เก็บได้30แต้มเข้าเหลืออยู่ที่ 25% ส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะครับทีมจ่าฝูงอยู่อันดับที่1ของตารางครับแข่งไปแล้ว28นัดชนะไป23เสมอไป3แพ้ไปอีก2เก็บได้72แต้มเข้าเหลืออยู่ที่ 82.1% เกตาเฟ่เล่นในบ้านไปแล้ว14นัดครับชนะไป5เสมอไป4แพ้ไป5เข้าเหลืออยู่ที่ 85.7%ส่วนทางด้านบาร์เซโลนาเล่นเกมเยือนไปแล้ว 14 นัดครับชนะไป 12 ไม่เสมอใครนะครับแพ้ไปอีก 2 ค่าเรทอยู่ที่ 85.7% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ 3 ครั้งเลยครับแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งเกตาเฟ่นะครับเคยเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้ 1 ครั้งแต่นั้นก็ตั้งแต่ปี 2020 นะครับเกมล่าสุดนะครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านเอาชนะเกตาเฟ่ได้ 1-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเกตาเฟ่นะครับย้อนไปเมื่อปี 2022 ครับคู่นี้เสมอกัน 0-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนานะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังเกตาเฟ่ไปได้ 4 ครั้งเลยครับและคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับส่วนใหญ่จบสกอร์ต่ำไป 3 ครั้งครับสกอร์สูงอีก 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านเกตาเฟ่นะครับชนะไป 4 ครั้งครับเสมอไป 4 และแพ้ไปอีก 2 เข้าวินไป 6 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้เรอัลโซเซดาด2-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะเซบีย่าได้ 2-0 เปิดบ้านเอาชนะกิโรนาได้ 3-2 ครับส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป 6 ครับเสมอไป 1 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 4 ครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับกิโรนา 0-0 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปถล่มเอลเช่ 4-0 บุกไปเอาชนะแอตเลติกบิลเบา 1-0 ครับ ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดนะครับเกตาเฟ่ยิงไป 14 เสียไป 12 ผลต่างบวก 2 เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะครับยิงไป 12 เสียไป 8 ผลต่างบวก 4 เฉลี่ยได้ 1.2 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านเกตาเฟ่กันก่อนเลยนะครับตัวเจ็บของพวกเขานะครับจะมีไคเม่มาต้าครับและเมาโรอารัมบารีด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีกาเลียสเอลินาคาสตินโยโบคามายุรันกับเอเนสอูนัสครับส่วนทางด้านบาร์เซโลนานะครับตัวเจ็บก็จะมีแฟรงกี้เดยองครับมาติอัสเทนเซนกับชูอาเมนี่เดเบเล่ครับส่วนด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีเซอร์คิโอบูสเกตครับกาบี้ลาฟินยาและโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับแฮนดิแคปก่อนไหลราคาบนให้บาร์เซโลนานะครับบุกมาต่อ 0.75 ราคา 2 อยู่ที่ 1 ลูก สูงต่ำราคาบนอยู่ที่ 2.25 ราคา 2 อยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับบาร์เซโลนานะครับแผ่วไปหน่อยโดยการเอาชนะใครไม่ได้มา 2 นัดติดครับแถมยิงใครไม่ได้เลยล่าสุดก็ทำให้เสมอกับกิโรนาในบ้านมาแล้วครับแต่มองจากโอกาสเป็นแชมป์ก็ค่อนข้างสูงอยู่ดีครับโดยตอนนี้นะครับพวกเขานำอันดับ2ถึง13 คะแนนแล้วครับจึงไม่แปลกครับที่ผลงานช่วงหลังจะ drop ลงอีกทั้งนัดนี้ต้องออกไปเยือนอย่างเกตาเฟ่นะครับทีมที่หนีตกชั้นแถมพกสถิติที่ดุดันในถิ่นโดยการฟาดชัยไป3แมตช์รวดก็คงลงบูด้วยโมเมนตัมอันยอดเยี่ยมแหละครับยิ่งบาร์เซโลนาก็ผ่อนเครื่องกับการทิ้งห่างหลายคะแนนแถมฟอร์มตกมองแล้วคงกินเจ้าถิ่นไม่ง่ายแน่นอนครับเกมนี้ถ้าให้เลือกลงทุนขอจิ้มไปทางเกตาเฟ่น่าจะมีโอกาสเฮรับทรัพย์มากกว่าครับขอเลือกลองเกตาเฟ่นะครับในเรท 0.75 ฟันธงคู่นี้เสมอกัน 1-1 จัดไปครับ คู่ที่ 2 เรายังอยู่ในศึกไลกาสเปนนะครับจะเป็นทางด้านแอตเลติโกมาดริดนะครับที่จะเปิดเซบิตาสเมโตโปลิตาโนพบกับอัลเมเรียครับคู่นี้เตะกันในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะครับปัจจุบันแอตมาดริดอยู่อันดับที่ 3 ของตารางครับแข่งไป 28 นัด ชนะไป 17 เสมอไป 6 แพ้ไปอีก 5 เก็บได้ 57 แต้มค่าเรทอยู่ที่ 60.7% ส่วนทางด้านอัลเมเรียอยู่อันดับที่ 16 ของตารางครับแข่งไปแล้ว 28 นัดชนะไป 8 เสมอไป 6 แพ้ไปอีก 14 เก็บได้ 30 แต้มค่าเรทอยู่ที่ 28.6% แอตมาดริดเล่นในบ้านไปแล้ว 14 นัดครับชนะไป 8 เสมอไป 3 แพ้ไปอีก 3 ค่าเรทอยู่ที่ 57.1% ส่วนทางด้านอัลเมเรียเล่นเกมเยือนไปแล้ว 13 นัดครับไม่ชนะใครเลยครับเสมอไป 4 ครั้งแล้วก็แพ้ไปอีก 9 ครั้งค่าเรทอยู่ที่ 0.0% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับแอตมาดริดเอาชนะไปได้ 3 ครั้งครับเสมอกัน 1 ครั้งแล้วก็อัลเมเรียเอาชนะไปได้ 1 ครั้งครับแต่นั่นก็ตั้งแต่เกมปี 2014 นะครับ เกมล่าสุดนะครับอัลเมเรียเปิดบ้านเสมอกับแอตมาดริด 1-1 ครับส่วนเกมล่าสุดในบ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับย้อนไปเมื่อปี 2015 ครับแอตเลติโกมาดริดนะครับเปิดบ้านเอาชนะอัลเมเรียได้ 3-0 ครับคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับแบ่งกันทำกำไรไปคนละ 2 ครั้งครับแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งและคู่นี้นะครับเจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์ต่ำไปถึง 3 ครั้งสกอร์สูง 2 ครั้งครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับชนะไป 7 ครับเสมอไป 2 แพ้ไปอีก 1 เข้าวินไป 8 จบเกมสูงไป 3 ครับเกมล่าสุดนะครับเป็นการเตะกันในรอบอุ่นเครื่องครับบุกไปแพ้เบซิตัสมา 2-0 ครับส่วนเกมในลีกล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะราโยบาเยกาโนได้ 2-1 ครับและเกมล่าสุดในบ้านนะครับเปิดบ้านเอาชนะเรอัลเบติสได้ 1-0 เปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียได้ 3-0 ครับส่วนทางด้านอัลเมเรียนะครับฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป 3 เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 5 เข้าวินไป 4 จบเกมสูงไป 6 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียได้ 2-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับเชลตาบิโก้ 2-2 บุกไปแพ้กับเซบีย่า 2-1 ครับ ฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดนะครับแอตเลติโกมาดริดยิงไป 17 เสียไป 6 ผลต่างบวก 11 เฉลี่ยได้ 1.7 ลูกต่อเกม ส่วนด้านอัลเมเรียนะครับยิงไป 14 เสียไป 20 ผลต่างลบ 6 เฉลี่ยได้ 1.4 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับตัวเจ็บจะมีแมฟฟิสดีเพกับเฮเลนโดมันดาวาครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีมาคอส ยอเรนเต้ โกเก้ อองตวนกิสมัน และอันบาโรโมราตาครับส่วนด้านอัลเมเรียนะครับจะมีแอลบิลานตูเล่นะครับที่เจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นครับ ด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีลากี้ลามาชานีลูคัสโรเบรอนและหลุยฮาเวียโซเรสชาริสครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับเอเชียนแฮนดิแคปนะครับไหลราคาบนให้เจ้าบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดนะครับต่อไปที่1ลูกครึ่งควบ2ครับราคา2อยู่ที่1ลูกครึ่งสูงตามราคาบนอยู่ที่3ลูกครับราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับ อัลเมเรียนะครับพวกเขาเก็บ3แต้มมาได้ด้วยการเอาชนะบาเลนเซียได้2-1 ในเกมที่ผ่านมาครับแต่4นัดก่อนเอาชนะใครไม่ได้เลยครับอีกทั้งสถิติเกมเยือนเป็นจุดอ่อนครับหลังจากสะกดชัยไม่เจอนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา13นัดครับและแพ้ไปถึง9ขณะที่แอตมาดริดนะครับกำลังติดลมบนกับการชนะในลีกต่อเนื่องมา5เกมครับยิงไปถึง13และเสียไปเพียงแค่2ลูกเท่านั้นครับและไม่แพ้ใครมาต่อเนื่อง12นัดครับเช่นเดียวกับเกมเย้านะครับซึ่งเข้าวินไปถึง4แมตช์รวดครับประกอบกับต้องเดินเครื่องเพื่อรักษา3คะแนนเนื่องจากต้องรักษาพื้นที่ UCL ครับดังนั้นนะครับลงเล่นในรังเจอคู่แข่งที่สถิติเกมเยือนแย่สุดทีมหนึ่งในลีกครับจึงไม่มีปัญหากับการเก็บชัยชนะของตาหมีแน่นอนครับเกมนี้นะครับขอเลือกต่อไปที่แอตมาดริดนะครับในเรท1ลูกครึ่งควบ2ฟันธงแอตมาดริดเอาชนะอัลเมเรียได้3-0 จัดไปครับ คู่ที่3เดี๋ยวเราไปดูกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งจะเป็นทางด้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่จะเปิดลอนดอนสเตเดียมพบกับอาร์เซนอลคู่นี้ลงเตะกันในเวลา 2 ทุ่มตามเวลาบ้านเรานะครับปัจจุบันเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดอยู่อันดับที่14ของตารางครับแข่งไปแล้ว29นัดชนะไป8เสมอไป6แพ้ไปอีก15เก็บได้30แต้มค่าเรทอยู่ที่ 27.6% ส่วนในด้านอาร์เซนอลนะครับทีมจ่าฝูงอยู่อันดับที่1ของตารางครับแข่งไปแล้ว30นัดชนะไป23เสมอไป4แพ้ไปอีก3เก็บได้73แต้มค่าเรทอยู่ที่ 76.7% เวสต์แฮมยูไนเต็ดเล่นในบ้านไปแล้ว15นัดครับชนะไป6เสมอไป3แพ้ไปอีก6ค่าเรทอยู่ที่ 40%ส่วนในด้านอาร์เซนอลนะครับเล่นเกมเยือนไปแล้ว15นัดครับชนะไป11เสมอไป2แพ้ไปอีก2ค่าเรทอยู่ที่ 73.3% ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับอาร์เซนอลเอาชนะไปได้4ครั้งเลยครับแล้วก็เสมอกัน1ครั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไม่เคยเอาชนะอาร์เซนอลได้เลยนะครับ เกมล่าสุดครับอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้3-1ส่วนเกมล่าสุดในบ้านเวสต์แฮมนะครับตอนนั้นเวสต์แฮมเปิดบ้านแพ้กับอาร์เซนอล1-2และฝั่งที่ทำเงินมากกว่าจะเป็นทางฝั่งอาร์เซนอลนะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้3ครั้งครับแล้วก็เสมอกัน2ครั้งเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับไม่เคยกินตังอาร์เซนอลได้เลยนะครับและคู่นี้เจอกัน5นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงไปถึง4ครั้งเลยครับ ฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับชนะไป5เสมอไป2แพ้ไปอีก3เข้าวินไป5จบเกมสูงไปอีก5เกมล่าสุดนะครับในศึกยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกครับบุกไปเสมอกับเคเกนมา1-1ส่วนเกมล่าสุดในลีกนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะฟูแล่มได้1-0และเกมล่าสุดในบ้านนะครับเป็นการเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป5-1เปิดบ้านเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันได้1-0ครับส่วนด้านอาร์เซนอลนะครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการนะครับไม่แพ้ใครนะครับชนะไป7และเสมอไปอีก3เข้าวินไป6จบเกมสูงไปอีก8เกมล่าสุดนะครับบุกไปเสมอกับลิเวอร์พูล2-2ฟอร์มการยิงประตู10นัดหลังสุดนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดยิงไป16เสียไป14ผลต่างบวก2เฉลี่ยได้ 1.6 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับยิงไป 28 เสียไป 11 ผลต่างบวก 17 เฉลี่ยได้ 2.8 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับตัวเจ็บก็จะมีจีอาลูก้าสบามาก้าที่เจ็บเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นครับด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีซาอิกเบนราม่าครับจารอดโบเว่นกับมิคาเอลอันโตนิโอครับส่วนทางด้านอาร์เซนอลนะครับตัวเจ็บหลักๆก็จะมีโมฮัมเหม็ดเอลรานี่ครับโทมิยาสุเอ็ดดี้เอ็นเคเทียคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 นะครับ โดยหลักๆเลยนะครับจะมีโทมัสปาเต้ครับกานิชาก้ามาตินโอดิกาดและกาเบรียลเจซุสครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับซึ่งเกมนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดให้ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับบุกมาต่อ1ลูกราคา2อยู่ที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งสูงตามราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้อาร์เซนอลยังไงก็เก็บ3คะแนนได้ไม่ยากครับเพราะพวกเขานะครับค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนแถมผลงานในลีกช่วงหลังก็กำลังร้อนแรงครับหลังการกำชัยมา7นัดใน8เกมท้ายในลีกแบบไม่แพ้ใครครับจะมีเสมอไปเพียงแค่1ครับและผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมทั้งสิ้นกว่า25ประตูเลยทีเดียวครับเรียกว่ามาตรฐานเกมรุกไว้ใจได้แบบไม่แผ่วครับจริงอยู่ครับที่เจ้าบ้านเวสต์แฮมก็เร่งเครื่องให้ฟอร์มดีขึ้นแต่ถ้าดูดีๆนะครับจะเห็นว่าผลงานในลีกค่อนข้างแย่ครับและเก็บชัยได้แค่ทีมที่ห่วยกว่าเท่านั้นครับเรียกว่าแทบจะสู้ทีมอื่นไม่ค่อยได้ด้วยซ้ำเลยครับฉะนั้นไม่แปลกครับที่จะขอเทใจไปต่อสุดตัวขอเลือกต่อไปที่อาร์เซนอลนะครับในเลท1ลูกฟันธงอาร์เซนอลบุกมาเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้3-1จัดไปครับ คู่ที่4เรายังอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับซึ่งจะเป็นทางด้าน Nottingham Forest นะครับที่จะเปิด The City Ground พบกับ Manchester United ครับคู่นี้เตะกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับปัจจุบันนะครับเจ้าบ้าน Forest ทีมโซนท้ายตารางครับอยู่อันดับที่18ของตารางครับแข่งไปแล้ว30นัดชนะไป6เสมอไป9แพ้ไปอีก15เก็บได้27แต้มค่าเวทอยู่ที่ 20% ส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่4ของตารางแข่งไปแล้ว29นัดครับชนะไป17เสมอไป5แพ้ไปอีก7เก็บได้56แต้มค่าเวทอยู่ที่ 58.6% Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ทั้งหมดเลยครับเกมล่าสุดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้2-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านฟอเรสต์นะครับตอนนั้นฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-3 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกินตังได้ทุกครั้งเลยครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับชนะไปได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นครับเสมอไป3และแพ้ไปอีก6เข้าวินไป2จบเกมสูงไป5เกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้แอสตันวิลล่า2-0 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านนะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตัน1-1 เปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิล1-2 ครับส่วนทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะไป6เสมอไป2แพ้ไปอีก2เข้าวินไป5จบเกมสูงไปอีก5เกมล่าสุดนะครับในศึกยูโรป้าเปิดบ้านเสมอกับเซบีย่า 2 ส่วนเกมท้ายในลีกนะครับเป็นการเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้2-0 และเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปแพ้กับนิวคาสเซิล2-0 ครับฟอร์มการยิงประตู10นัดหลังสุดนะครับฟอเรสต์ยิงไป8เสียไป19ผลต่างลบ11เฉลี่ยได้ 0.8 ลูกต่อเกมส่วนทางด้านแมนยูนะครับยิงไป16เสียไป14ผลต่างบวก2เฉลี่ยได้ 1.6 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับโอ้โหตัวเจ็บเป็นแผงเลยครับหลักๆเลยนะครับจะมีวิลเลียมโบลี่ครับคริสวูดซิคูคูยาเต้ ด้านการจัดทัพนะครับคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-2-1 นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีเรโมฟอยเลอร์ครับจอห์นนี่เชลวี่และมอร์แกนกิฟไว้ครับส่วนทางด้านแมนยูนะครับเขาต้องเสียราฟาเอลวารานครับลิซันโดมาติเนสและมาคับแรฟฟอร์ดนะครับด้านการจัดทัพวันนี้นะครับแมนยูน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีเจดอนซานโชบูโน่เฟอร์นันเดสแอนโทนีและวูดเวคอร์สครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่เงื่อนไขของทางธุรกิจเกมนี้กันสักนิดนึงนะครับซึ่งเกมนี้นะครับแฮนดิแคปเปิดให้ทีมเยือนอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกมาต่อครึ่งคูบลูกราคา2อยู่ที่1ลูกสูงต่ำราคาบนอยู่ที่2ลูกครึ่งครับราคา2อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3งานนี้ดูแล้วไม่หมูแน่นอนครับสำหรับทีมเยือนแมนยูเนื่องด้วยสภาพความพร้อมของทีมค่อนข้างแย่ครับทำให้แนวรับต้อง rotation กันให้วุ่นมีแววจะเสียประตูได้เหมือนกันครับประกอบกับสถานการณ์หนีตายของเจ้าถิ่นฟอเรสต์ครับยังไม่หมดหวังเสียทีเดียวและยิ่งได้ลงบู๊ในรังเย้าของตัวเองครับพบกับสโมสรที่เหนือกว่าเยอะพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีครับถ้าถามว่าสภาพความพร้อมของทีมโอเคไหมตอบตามตรงได้เลยว่าแย่ไม่แพ้ผู้มาเยือนครับแต่ด้วยปัจจัยต่างๆที่รายล้อมและสถานการณ์ลุ้นตกชั้นมันบีบบังคับเชื่อว่าพวกเขาน่าจะขอยื้อสุดชีวิตละครับแนะนำอยู่ฝั่งรองประคองตัวไม่กลัวตายครับเกมนี้นะครับขอเลือกลองไปที่ฟอเรสต์นะครับใน rate ครึ่งควบลูกฟันธงคู่นี้เสมอกัน1-1 จัดไปครับ คู่ที่5เดี๋ยวเราไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับซึ่งก็จะเป็นทางด้านโตริโน่นะครับที่จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซาแลร์นิตาน่าครับคู่นี้เตะกันในเวลา2ทุ่มนะครับ ปัจจุบันเจ้าบ้านโตริโน่อยู่อันดับที่11ของตารางครับแข่งไปแล้ว29นัดชนะไป10เสมอไป8แพ้ไปอีก11เก็บได้38แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 34.5% ส่วนทางด้านซาแลนะครับอยู่อันดับที่15ของตารางครับแข่งไปแล้ว29นัดชนะไป6เสมอไป11แพ้ไปอีก12เก็บได้29แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 20.7% โตริโน่เล่นในบ้านไปแล้ว14นัดครับชนะไป5เสมอไป4แพ้ไปอีก5ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 35.7% ส่วนทางด้านซาแลติตาน่านะครับเล่นเกมเยือนไปแล้ว14นัดครับชนะไป2เสมอไป6แพ้ไป6ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 14.3% ครับ Head to Head 5นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับโตริโน่เอาชนะไปได้3ครั้งเลยครับเสมอกัน1ครั้งซาแลติตาน่านะครับเอาชนะโตริโน่ไปได้1ครั้งแต่นั่นมันตั้งแต่ปี 2010 นะครับเกมล่าสุดนะครับซาแลติตาน่าเปิดบ้านเสมอกับโตริโน่1-1 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านโตริโน่นะครับย้อนไปเมื่อปี 2021 ครับโตริโน่เปิดบ้านเอาชนะซาแลได้ 4-0 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่านะครับเป็นทางโตริโน่นะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังซาแลไปได้3ครั้ง เสมอกัน 1 ครั้ง ส่วนซาแลกินตังโตริโนไปได้ 1 ครั้ง และคู่นี้เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์สูงไป 3 ครั้ง และสกอร์ต่ำอีก 2 ครั้งครับ ฟอร์ม 10 นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านโตริโนนะครับชนะไป 3 เสมอไป 2 แพ้ไปอีก 5 เข้าวินไป 3 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้กับ AS โรม่ามา 1-0 ส่วนทางด้านซาแลนะครับฟอร์ม 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะไป 2 เสมอไป 5 แพ้ไปอีก 3 เข้าวินไป 7 จบเกมสูงไป 4 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์มิลานมา 1-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเสมอกับสเปเซีย 1-1 บุกไปเสมอ AC มิลานอีก 1-1 ครับฟอร์มการยิงประตู 10 นัดหลังสุดนะครับโตริโนยิงไป 10 เสียไป 15 ผลต่างลบ 5 เฉลี่ยได้ 1 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านซาแลนะครับยิงไป 10 เสียไป 12 ผลต่างลบ 2 เฉลี่ยได้ 1 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านโตริโนนะครับตัวเจ็บก็จะมีเดวิลซีมาครับโรนัลโดไอวาและโอเลไอนะครับส่วนทางด้านแปชูติดโทษแบนครับวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 นะครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีอเล็กเช่มิลานชุกครับนิโคล่าวลานชิกและอันโตนิโอซานาเปรียครับส่วนทางด้านซาแลนะครับจะมีลาซาน่าคูริบาลีครับที่ติดโทษแบนส่วนตัวเจ็บก็จะมีเฟเดริโกฟราซิโกครับด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยหลักๆเลยครับจะมีบูลาเดียครับอันโตนิโอคันเดวาและคริสตอฟเบียเทคครับ ส่วนทางด้านราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อได้ที่ LINE แอดเลยนะครับ @rbt1488 เดี๋ยวผมส่งแนวทางให้สำหรับบอลคู่ VP นะครับรวมถึงบอลเต็งบอลสเต็ปคู่อื่นนะครับเจอกันก่อน 2 ทุ่มครับ และคู่สุดท้ายวันนี้นะครับเราไปดูกันที่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับซึ่งก็จะเป็นทางวบวกนะครับที่จะเปิดโฟล์คสวาเกนอารีนาพบกับเรเวอร์คูเซนคู่นี้เตะกันในเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ ปัจจุบันนะครับเจ้าบ้านวัวบวกอยู่อันดับที่ 9 ของตารางครับแข่งไป 27 นัดชนะไป 10 เสมอไป 9 แพ้ไปอีก 8 เก็บได้ 39 แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 37% ส่วนทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับอยู่อันดับที่ 6 ของตารางครับแข่งไปแล้ว 27 นัดชนะไป 13 เสมอไป 4 แพ้ไปอีก 10 เก็บได้ 43 แต้มค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 48.1% วัวบวกเล่นในบ้านไปแล้ว 13 นัดครับชนะไป 4 เสมอไป 6 แพ้ไปอีก 3 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 30.8% ส่วนด้านเลเวอร์คูเซ่นเล่นเกมเยือนไปแล้ว 13 นัดครับชนะไป 6 เสมอไป 2 แพ้ไป 5 ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 46.2% ครับ Head to Head 5 นัดหลังสุดที่คู่นี้เจอกันนะครับวัวบวกเอาชนะไปได้ 2 ครั้งครับเสมอกัน 2 ครั้งเลเวอร์คูเซ่นเอาชนะไปได้ 1 ครั้งเกมล่าสุดนะครับเลเวอร์คูเซ่นเปิดบ้านเสมอกับวัวบวก 2-2 ส่วนเกมล่าสุดในบ้านวัวบวกนะครับตอนนั้นวัวบวกเปิดบ้านแพ้กับเลเวอร์คูเซ่น 0-2 และฝั่งที่ทำกำไรได้มากกว่าจะเป็นทางฝั่งวัวบวกนะครับ5นัดหลังสุดเขากินตังเลเวอร์คูเซ่นไปได้ 4 ครั้งเลยครับและคู่นี้นะครับเจอกัน5นัดหลังสุดนะครับจบสกอร์ต่ำไปถึง 4 ครั้งครับสกอร์สูงไปเพียงแค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับฟอร์ม10นัดล่าสุดรวมทุกรายการของทางเจ้าบ้านวัวบวกนะครับชนะไป 2 เสมอไป 4 แพ้ไปอีก 4 เข้าวินไป 2 จบเกมสูงไป 5 เกมล่าสุดนะครับบุกไปแพ้มึกเช่นกับปัก 2-0 ส่วนเกมในบ้านล่าสุดนะครับตอนนั้นเปิดบ้านเสมอกับเอาบวก 2-2 เปิดบ้านเสมอกับยูเนียนเบอร์ลิน 1-1 ครับส่วนทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับฟอร์ม10นัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับไม่แพ้ใครนะครับชนะไป 8 ครั้งและเสมอไป 1 ครั้ง เข้าวินไป 8 จบเกมสูงไปอีก 5 เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเสมอกับแซงกิลุสมา 1-1 ส่วนเกมเยือนล่าสุดนะครับเป็นการบุกไปเอาชนะชาวเก้ได้ 0-3 ฟอร์มการยิงประตู10นัดหลังสุดนะครับบวบยิงไป 11 เสียไป 16 ผลต่างลบ 5 เฉลี่ยได้ 1.1 ลูกต่อเกม ส่วนทางด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับยิงไป 24 เสียไป 9 ผลต่างบวก 15 เฉลี่ยได้ 2.4 ลูกต่อเกมครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพความพร้อมของทางเจ้าบ้านวบวกนะครับตัวเจ็บก็จะมีลูคัสเนเมชาครับและบานตอสฟานยิสด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับหลักๆเลยนะครับจะมีแม็กซิเลียนอาร์โนครับแมทเทียนสวันเบิร์กและโยนัสออนเดอร์วินเดครับส่วนด้านเลเวอร์คูเซ่นนะครับตัวเจ็บก็จะมีอังเดลูเนิฟครับปาทิกซิตและนาเดียมอามิลีครับด้านการจัดทัพวันนี้นะครับคาดว่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 ครับโดยหลักๆเลยนะครับจะมีมูซาโดยบี้ครับฟอเรียนเวิร์สและอามินอาร์คลีครับ ส่วนด้านราคาคู่นี้นะครับเดี๋ยวไปตามกันต่อได้ที่ LINE @rbt1488 นะครับเดี๋ยวผมส่งแนวทางให้สำหรับคู่ VIP 1 คู่นะครับรวมถึงบอลเต็งบอลสเต็ปคู่อื่นนะครับเจอกันก่อน 2 ทุ่มครับ และก่อนจะปิดคลิปกันในวันนี้เดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีนึงนะครับคู่แรกนะครับลองเกตาเฟ่ 0.75 คู่ที่ 2 ต่อแอตเลติโกมาดริด 1.75 คู่ที่ 3 ต่ออาร์เซนอล1ลูกและคู่ที่4นะครับลองฟอเรส 0.75 และขอฝากขอย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าทัศนะที่ให้ไปเป็นเพียงแค่การเอาข้อมูลเอาสถิติต่างๆมาพิจารณาความน่าจะเป็นหรือทิศทางของเกมเท่านั้นนะครับซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้เลยว่าจะถูก 100% ครับดังนั้นถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนรับฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ตรงใจก็จัดหรือถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าคู่นี้ขัดใจก็สวนได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อน และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ